วัดอัครเทวดามีคาเอล ปราจีนบุรี ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำปราจีนบุรี มีอายุกว่า 100 ปี โบสถ์หลังปัจจุบันสร้างขึ้นทดแทนโบสถ์หลังเดิมที่เป็นโครงสร้างไม้ ตัวอาคารประดับด้วยกระจกสีแบบสแตนกลาสที่หาดูได้ยากในประเทศไทย เมื่อมองจากภายในโบสถ์จะเห็นกระจกสีสันสดใส เป็นภาพนักบุญองค์ต่างๆ ด้านหลังแท่นบูชามีไม้แกะสลักขนาดใหญ่ เป็นรูปพระเยซูทรงถูกตรึงกางเขน ด้านบนของประตูโบสถ์มีรูปปั้นอัครทูตสวรรค์มีคาเอล ซึ่งเป็นทูตสวรรค์สูงสุดในบรรดาทูตสวรรค์ทั้งหมด วัดแห่งนี้มีอัครทูตสวรรค์มีคาเอลเป็นองค์อุปถัมภ์เพื่อปกปักรักษาชุมชนแห่งความเชื่อนี้ให้รอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งฝ่ายกายและวิญญาณ ปัจจุบันบาทหลวงบุญชอบ พงศิริพัฒน์เป็นเจ้าอาวาสวัด